ผมลงไปผมน่าจะโดน เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนก็แย่แล้วโอ้โหบ้าเอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่พักเลย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่น่าซ้ำเลย โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเขายิงตามหลัง เรากด skill รอนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวไม่ใช่ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมากดในโหมด Duo แต่ว่าลงคนเดียวเพราะว่าแฟนไม่มา ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หลักการในการเล่นโหมด Duo แต่ว่ากด Solo หนึ่งเลยก็คือ จุดที่ลง อย่างนี้ที่ผมลงคือจะเป็นลงสุดทางของเครื่องบิน skill ที่เอามาก็จะเป็นลบเสียงเท้า ลบเสียงปืน นั่นก็คือ skill ตัวใหม่นั่นเอง ผมว่ามันโกงมากเลยนะ พยายามหาปืนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราถนัดมากที่สุด ปืนที่เราเล่นแล้วเรามั่นใจ ในโหมดต้นเกมที่ผมจะใช้ที่ผมคิดว่าก็จะเป็น เอ เค สี่สิบเจ็ด กับ พี พี เอส พี หนึ่ง ซึ่งนี้ก็ติด meta ด้วย เดี๋ยวเราฟาร์มมันก่อนครับ อันนี้ผมได้ยินเสียงเท้านะ ลงไป ถ้าลงขอบขอบเมืองเนี้ย อันนี้น่าจะเป็น bot นี่ใช่ด้วย ลงสุดทางของเครื่องบินส่วนมากจะเป็น bot ลงนะครับ
Is almost ready.
อาจจะเจอคนบ้าง แต่ก็ค่อนข้างที่จะน้อย ลดความเสี่ยง จริงๆผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอก ผมฟอร์มเท่ไปงั้นเลย เลยกดลง <laughs> อันนี้ก็มีเสียงเท้านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอท อันนี้เราเปิดไปเลยครับ
The revived flight will arrive.
เรียบร้อยครับดาว พยายามเก็บของให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเพราะเราต้องใช้ท้ายวง อาจจะยากหน่อยนะ แต่ถ้าฝึกรู้จุดรู้มุมจริงๆก็ เล่นง่ายครับ ถ้าไม่เจอตี้ที่เขาเล่นกันเป็น เดี๋ยวนี้เรามาเอาอัปเกรดนะครับ ตรงนี้มีศพคนตาย น่าจะมีประเด็นอยู่ ผมลงไปผมน่าจะโดน เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนก็แย่แล้ว โอ้โหบ้าเอ้ย เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไม่พักเลย เดี๋ยวรอนะครับ รอให้เขา reload กระสุน แล้วค่อยโผล่ขึ้นไปยิง รอครับ หาจังหวะ ใส่เลยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ยเกือบ เกือบดับ ถ้าเขาปาระเบิดมาเมื่อกี้ผมตายนะ อ่าแล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยคือที่ต้องเก็บคืออัปเกรดนะ เพราะว่ามันจะช่วยไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับ skill ที่เราเอามานะครับ อย่างที่ผมเอามานั่นก็คือจะใช้ได้นานขึ้น ถ้าเป็นพวกนินจาก็จะยิงได้จำนวนมากขึ้น แล้วก็ cooldown ไวขึ้น อันนี้ ค่อนข้างที่จะจำเป็นอยู่พอสมควร อันนี้ขอเตือนอย่างหนึ่งคือ <laughs> loadout กล่องแรกมักจะอันตรายเสมอ พยายามดูดีๆนะ นี่ ที จี ลูกรักมาแล้ว ไปครับ อุ้ยรถมา หนีนะครับ ไม่ไม่บวกนะ เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพัง อุ้ยดีไม่พัง เดี๋ยวไปเอาอีกกล่องครับ หิว เดี๋ยวนี้ผมโดดลงไปเลยนะ
Half of the teams are eliminated.
แหมนึกว่าจะเอาไม่เอาวะ ข้างหลังก็มีรถมา แย่แล้วสองคัน
Airdrop incoming.
เรากด skill อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัว พยายามยิงไล่เขาไปครับ อย่าให้เขาเก็บ เราจะได้ save ด้วย โอ้แล้วมีคนขับเจ็ต เดี๋ยวผมไปหารถสักคันก่อนแล้วกัน จะได้เอาเข้าวง
The safe zone is collapsing.
อันนี้ผมเจอ bot นะ ใช่ bot ปะวะ น่าจะใช่ โอเคครับ อันนี้ bot อุ้ย เดี๋ยวฝั่งขวายิง ไหนอะ อ้าวแล้วผมมองไม่เห็นเขา ใจเย็นนะครับ ค่อยๆเล่น บอกตัวเองเนี่ย อันนี้ก็น่าจะบอทครับ อุ้ยแล้วเขาปาระเบิดมา ปามาอย่างนี้ บวกไหมครับ ไม่ครับ หนี
Airdrop revived flight will arrive in one minute.
แล้วฝั่งขวามีเสียงปืน ฝั่งซ้ายก็มีคนนะครับ เห็นคนเดียว
Airdrop has been delivered.
น่าจะเป็นตี้ที่เขายิงเราตรงมา airdrop ไม่ใช่ airdrop loadout เดี๋ยวเราใส่เลยครับ คนเดียวอย่างนี้พี่ชอบ เรากด skill รอนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียว ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนเดียว แป๊บนึงปั๊มยาก่อน เอาแล้วแย่แล้ว ดูดีนะครับว่าเขาจะมาทางไหน เขาวาง trap ครับ เขาวิ่งซ้ายครับ ใจเย็นใจเย็น ดาวหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ reload ก่อน เออ เออ โหเกือบ เฮ้ยครั้งแรกผมคิดว่าคนเขาคนเดียว ไม่ใช่เขาสองคน <laughs> เกือบละ ก็เวลาเล่นถ้าเจอตี้สองอย่างนี้นะครับ พยายามหา cover บังตัวเอง เพื่อที่ว่าเราจะบีบให้เขาเข้ามาคนละทาง แต่ถ้าช็อตเมื่อกี้ถ้าเขาเข้ามาทางเดียวกันอ่ะ อันนั้นผมตาย แต่อย่างนี้ดีที่ว่าเขาอ้อมมาคนละทาง ผมเลยรอด อันนี้โชคดีไป ไปกันต่อดีกว่า
Airdrop incoming.
ตรงนั้นมีฮอครับ ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย <laughs> ยิงไม่โดน เอาใหม่ครับ ให้เขาโดดนะ โอเค เขาโดดแล้ว ไปดีกว่า เราก็ต้องเปิดงานเสร็จเราก็ต้องตามเก็บงานครับ ถ้าไม่โดนเก็บซะก่อนนะ ตามเสียงปืนไปเลยครับ เนี่ยเขาอยู่นี่ โอ้โห แล้วงานสโมกมาอย่างนี้ จะอยู่ทำไมล่ะ
Chip terminal is almost ready.
ถ้าเจอสโมกพยายามอย่าเข้า อย่าไปบวกนะ ยังไงก็เสียเปรียบ ถอยออกมาดีกว่า ถ้าเราชัวร์แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปใหม่ เฮ้ย แล้วมีคนมา เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย ดียิงไม่โดน
The safe zone is collapsing.
กลับ กลับไปตั้งหลักก่อนครับ
Airdrop incoming.
พยายามหาจุดเล่นนะ หามุมเล่นดีๆ เหมือนจะมีคนวิ่งมานะ นี่ไง
Airdrop has been delivered.
ฮัลโหล นั่นนะครับ โจรมุมตึก ใช้ได้ผลเสมอ ผมว่าบนเขาน่าจะ มี
The last revived flight will arrive in one minute.
ไปไหม ไปดีกว่า วัดวัดไป ไม่รู้ตัวหรือสองตัว เดี๋ยวเจอตี้หนึ่งอีกตายอีก นี่นี่ไงเขาโหนสลิงลงมาคนหนึ่งครับ น่าจะมีสองตัวนะ ถ้าเขาหนีมาอย่างนี้ เห็นตัวหนึ่งครับ นี่ไง เห็นสองคน เหมือนเดิมครับ หาจุดเล่นครับ หา cover เล่นแล้วกด skill เลย โอเค ผมกด skill เปิดนะครับ เขาไม่เห็นครับ อ่ะเรียบร้อย โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่น่าซ้ำเลย โอ้ยเดี๋ยว เพื่อนเขายิงตามหลัง เราเปิด skill นะครับ ไม่ต้องกลัว เปิดเลยครับ เรียบร้อยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเจออย่างนี้พยายามหาที่เล่นครับ หา cover บังตัวเองครับ แล้วกด skill เขาจะได้ไม่รู้ว่าแบบเราอยู่ไหน เขาจะได้แก้ทางเราไม่ถูก ถ้าเกิดว่าเขาได้ยินเสียงเท้าเรายังไงเขาก็ตามมาครับ เพราะว่าเห็นว่าเรามาคนเดียวเขาเอาแน่ เดี๋ยวเราขับหาคนดีกว่า ตรงนั้นมีเสียงปืนครับ ไปไหม ไปสิ รออะไร
Down to the last five teams.
อ๋อ แล้วเขาใช้ skill เดียวเหมือนเราครับ ชน เฮ้ย ไม่โดน โธ่ เดี๋ยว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  ถ้าเขาใช้ skill เดียวกับเรา เราได้ยินเสียงนะ เราก็กดสวนเลยครับ เรียบร้อย อ๋ออันนี้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเรา skill นี้มา แล้วเขาบังเอิญว่าเขาเอามาเหมือนกัน เขาก็ได้ยินเสียงเราเหมือนกันนะครับ เราไม่สามารถปิดคนที่ใช้ skill เดียวกับเราได้ ในตอนนี้ก็เหลือสี่คนนะ เหลือสามดิ ผมอีกหนึ่ง เดี๋ยวเราขับหาเลยครับ นี่ขับจนน้ำมันจะหมดถังแล้วเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนกันเนี่ย ใช่ปะ มันผมเห็นปะ อันนี้ไง ไปครับ ไม่จอดนะ จอดตายนะ <laughs> เหมือนเดิมครับ หาที่เล่น เพราะไม่รู้ว่าเขามีกี่ตัว เล่นตรงนี้แล้วกัน ปั๊มยาอะไรให้เรียบร้อยครับ
Only two teams left,
อ๋อ ไม่ใช่อีกตัวเป็น บอท
getting close to victory.
โอเค เขาเอาคาร์นินจามานะ เปิดเลยครับ อุ้ยเขาปาสวน โถ่เอ้ย หนีครับ ถ้าเขาปามาอย่างนี้ อันตราย อย่าไอ้หนุ่ม อย่าคิดว่ามีคนเดียว
Chip terminal is almost ready.
ปาเลยครับ มีเท่าไหร่สัตว์ใส่ไปเลยครับ เราจะปายากกว่าเขานะ เราเสียเปรียบนะ เราอยู่ต่ำกว่า จริงๆก็ไม่ควรเล่นหรอกมุมเนี้ย เสียเปรียบครับ โอ้โห
The safe zone is collapsing.
แสงจ้าชนะ ดักครับ เปิดเลยครับ โอเค เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ สิ่งที่ถ้าอยากจะเล่นนะ อยากจะเล่น สองหนึ่ง อย่างนี้ พยายามหา skill ที่ชอบ ปืนที่ใช่ และสามคือเก็บอัปเกรด สี่คือเทคนิคการเล่นนี่คือจะสังเกตได้ว่าถ้าผมโดนเข้าสองตัวเงี้ย ผมจะไปหา cover บังตัวเองก่อน เพื่อไม่ เพื่อไม่ให้เขามาแบบเข้ามาชาร์จได้ทีเดียวครับ ให้เขาเข้ามาคนละทาง บีบให้เขาเข้ามาคนละทาง ถ้าเขาเข้ามาทางเดียวกัน อันนี้เราตาย ก็มีฝากแค่นี้ครับ จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร แค่ฟุกเฉยๆ วันนี้เลยอยากลองกดเล่นดู สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ